ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้สิมาเบิงอัตลักษณ์ของควายเผือกนะคะ นี่ก็สิเป็นลูกไส้นะคะอยู่คอกของน้าโรจน์นะคะ
อันนี้คือพ่อครับ อันนี้คือลูกมันครับ
จุดเด่นของควายเผือกมีหม่องใดน้าโรจน์ที่ที่ทำเฮาสิเอาสิมาพัฒนาโครงสร้าง
อันนี้คือพ่อมัน อันนี้คือลูกมันครับ อันนี้คือพ่อมันครับ อันนี้คือลูก
ที่เฮาจะเอามาพัฒนาเฮาเบิ่งตรงใดมัน
เบิ่ง มันเบิ่งยากเพียงแต่มันค่อยเผือกเพราะว่ามันบ่มีตาแต้มมันบ่มีอันนี้
พ่อมันครับนี่มีลูกมันครับ
อืม
คือแต่เบิ่งสีผิว
อืม
มีลูกสามคน
แต่เผือกสำลี
อืม
จุดพวกนี้สิบ่มีนะ
มีพ่อ อีกสามคน
เผือกสำลี
มันมีจุดดำๆเออสีชมพูครับบ่มีถ้าไปเลือกแต่ก็บ่เผือกสำลีก็ต้องบ่มีจุด
สีเป็นแบบสีชมพูเลยเนาะ อ่า อืม
มันก็มีจุดครับตัวนี้มีจุดครับตัว
เออ
อันนี้มีจุด
อื่นไม่มีจุดหมดเลย
อันนี้คือ
เออ
ครับ
เผือกอันใดนี่นะรถอันนี้เป็นเผือก
ตัวนี้มีจุดครับ
เผือก
ขึ้นเผือกอันใด
แต่ว่าตัวอื่น
เผือกมีตกกะนี่
ตัวอื่นก็หาตัวอันที่มันไม่มีจุดนะครับ
อืม อันนี้เผือก ถ้าเผือกจริง ๆก็คือต้องบ่มีเนาะ
บ่มีเลยสำลี
ตัวอื่นนะมันมีจุด
สำลี
ดำแทบบ่ปนน่ะ
นิดหน่อยนะครับ
อืม อันนี้ลูกของพี่ทองนะคะ
เนื้อมันมันจะเป็นสีชมพูนะครับ
ครับจ้ะแค่นั้นเออให้น้องจับมา
อ่า ให้น้องจับหน่อยนิดนึงน้องจับเบาๆนะคะ
เออ อืม ครับครับเออเออให้จับหน่อย
เอ อเกาอย่างนั้นแหละ เออ ให้จับอย่าง
ให้จับหน่อย
ให้จับหน่อย ขอพี่แชมป์จับหน่อย
อืม
พี่แชมป์ก็น่ารักน่ารัก อย่าแกล้งควายลูก
เออ
นาย่องย่องเลยเนาะนา
<laughs>
นี่นะคะนาเขา นาก็สีย่องย่องเอออุ้ยน่ารักเด้เออ
ชอบพี่แชมป์ไหม
ชอบพี่แชมป์ไหมนั่งอยู่เฉยๆ
เออ
เห็นไหม
เกิดหลังพี่แชมป์
อืมสามขวบเอง
พี่แชมป์กี่ขวบแล้ว
แชมป์เจ็ดแล้วมั้ง
นาน
ขวดแล้ว
เห็นไหมแชมป์เกิดก่อนตั้งสี่ปี
อืม ตัวตัวนี้แม่แม่สีดำมันบอนรถเพราะ
แม่สีดำ
อันนี้ครับอันนี้ครับอันนี้ผม
ว่ามันสิมี แม่เขาตัวใดนี่
อยู่แต่ขวดอีกเดี๋ยวก็แปดขวบแล้วครับ
แม่เขาบออยู่เลย
แม่เขาโบอยู่แล้ว
เออขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว ว่าขนเขาสีมีสีดำแชมป์อย่าครับ ไม่เอาพี่เขากลัว น้องกลัวลูกไม่เอาลูก
น้องน้อง
มั่วพี่
หน้าอก
อ๋อไม่ใช่เออ
ผิวตึงสีดีกว่า
พ่อพ่อพ่อ
อืมไหน
พ่อมันพ่อมัน
ตัวนี้นะ
น้องน้องที่ผิวดีกว่า
น้องสีผิวดีกว่าน้องน้องนี่จากตัวใดนี่น้องแม่
ขอจับนิดหน่อย
แม่ด้วยกัน
แม่เดียวกันนะคะ
อืม
อืม
พ่อด้วยกัน
พอเดียวกันน้องจะขวบแล้วนี่นะโรด
น้องประมาณสองขวบ
น้องสองขวบนะคะ อันนี้คือน้องสองขวบนะคะ สีผิวดีกว่าเนาะคือจังสีเกลี่ยงกว่านี่ไหม
อืม เกี่ยงตัวเกี่ยงตัว
คืออ่าผิวสีขาวนี่ สีลาย
เออ
ขนขาวๆอ่ะเหมือนเหมือนสีขาวกว่า
ผิวสีเนียนกว่า
เออ เพราะว่าจุดดำๆอยู่โตกับสีบ่ค่อยอันนี้
หน่อยหน่อย
แทบสิบ่มีเลย มีอยู่แต่บ่ได้หลายซ้ำ
สีผิวขนต่างกัน
บักลา อืม
ผิวตนสีละเอียดกว่าอันนี้สียาว
แม่นอันนี้ขนสีสันๆเนี่ย
เออ
<laughs> ทางนี้สีขนยาวๆนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้สีอันดำๆกว่านะคะ อ่า
อันนี้ของเขามันก็จะเป็นสีชมพูนิดหน่อยนะครับ
อันนี้เกิดจากแม่แม่สีดำเนาะแม่เป็น
แม่สีชมพูแล้วก็
ครับแม่ดำ
แม่ดำนะคะ
มีสีว่า
คอเผือก
พ่อเผือก
สีชมพูครับ
นะคะลูกที่ใดกะสิ ประมาณนี้นะคะ
ก็สีดำนิดหน่อยนะครับ
อืม
ดวงตาของเขาเป็นสีดำนะครับ ไม่ทำอะไรเลยครับ
กับ
น่ารักดีหน่อยนะครับ
อายุสามปีนะคะ เป็นเป็น
อายุอันนี้
สามปีนี่ผสมได้ย่างนี่นะ
อันนี้
ได้แล้ว
รถได้แล้วเนาะ
อายุสามปีครับ
เริ่มเริ่มได้ผสมย่างนะรถ
อันนู้ อันนี้
ผสมแล้ว
ผสมตัวใดไว้
อันนี้เจ็ดขวบครับมัน
นี่ลูกเขาเนี่ย
นี่
ผมครับ
เผือกสองตัวลูกตัวนี้
นี่
อันนี้ผมหกขวบไม่ใช่อันนี้ผมเจ็ดขวบอันนี้ผมแค่หกอันนี้หกขวบครับ
อ๋อ ในลูกสองตัวนี้นะ
น้องเป็นหนูน้อย
เนี่ยทองนี่แหละถอดออกมาในลูกเขานะ
นี่
กับตัวคุณนะ
โอ้
ตัวนี้น่ารักนะ
น่ารัก น่ารัก
เอาไปเลี้ยงได้ไหม
เอาไปเลี้ยงได้ไหม
ได้เออ
เลี้ยงไหวไหมลูก
เอาไปได้ไหม
เออเอาไปเลี้ยงบุรีรัมย์ด้วยเอาไปเลี้ยงกับวัว
อืม
เอาสองตัวไป
ปล่อยเขาไป
นี่กี่บาท
อืม
กี่บาทเนี่ย
กี่บาท
ไม่รู้ว่าจะขายแชมป์เท่าไหร่
ขายเท่าไหร่
ห้าร้อย
ฮะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยเอาเอาเอาแพ้มาแลกไหมลูก
ได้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 แม่
นี่
แชมป์แชมป์มีตังค์ไหม
ขอตังค์ขอตังค์
ฮะ
แน่แชมป์ไม่มีตังค์ขอตังค์แม่มา
เอาไว้เอาไว้ตังค์
น้องโรดจะเอาตังค์
ตังค์ลืมอยู่บนรถแม่
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปเอาตังค์นะคะเนี่ย
ตังค์ลืมอยู่บนรถ
นี่นะคะสำหรับควายเผือกนะคะป้าเดี๋ยวเราไปเบิงแพะกันนะคะ
นี่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย
ไปเบิงแพะกันต่อนะคะ
ครับ
หนึ่งร้อย